และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โฮมโปรประชาชื่นค่ะ ดีใจทำไม <laughs> งงดิ มาทำไมประชาชื่นวันนี้นะคะเมย์มีปูหญ้าค่ะของบริษัท Living Well ค่ะ ซึ่งอยู่แถวแถวโซนนนทบุรีพอดี เมย์จะพาทุกคนนะคะ มาดูราคาหญ้าเทียมในโฮมโปรว่าเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันในคลิปนี้ ทำไมถึงต้องมาเปรียบเทียบราคาหญ้าเทียมที่โฮมโปรใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะเป็นการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจว่าเราควรที่จะเลือกใช้หญ้าเทียมแบบไหนหญ้าเทียมทั่วไปตามท้องตลาดมีเยอะมาก ร้านขายส่ง ร้านที่ผลิตในไทยหรือบริษัทอื่นๆ ที่ขายหญ้าเทียม ก็จะนำเข้าเยอะมาก อย่างของเมย์เองก็คือนำเข้าจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาคุณภาพของหญ้าเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับของไทย แต่ไม่ใช่ว่าของไทยไม่ดี ก็แล้วแต่ว่าประโยชน์ใช้สอยที่ลูกค้าต้องการที่จะใช้อะค่ะ ลูกค้าอยากใช้ไปแบบไหน เช่นหญ้าเทียมของตามท้องตลาดทั่วไปอาจจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 1 เดือน 3 เดือน 5 เดือนหรือ 1 ปีของเราอย่างเงี้ยค่ะหญ้าเทียมที่เมย์นำเข้าอะอายุการใช้งานของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5-8 ปี ซึ่งมันคุ้มค่ากับการที่จะจ่ายมากๆ พี่คะที่นี่มีแบบหญ้าเทียมขายไหมคะ
ชั้นเลยค่ะ
อยู่ชั้น
ชั้นบนชั้นสาม
อยู่ชั้น3ขอบคุณค่ะ มีด้วยทุกคนมาเร็ว ในที่สุดสิ่งที่เราตามหาเจอแล้วค่ะ มาจ้ะเรามาดูเรทราคากัน ที่นี่ราคาหญ้าเทียมนะคะ ไม่มีขั้นต่ำยิ่งปูมากยิ่งถูกติดตั้งพื้นปูและพื้นที่อาจได้หมดเลย1ถึง15 ตารางเมตร 300 บาทต่อตารางเมตรอ่ะเรามาดูกันหญ้าเทียมนี้นะคะ ชื่อรุ่นค่ะ อันนี้เป็นรุ่นมานิลา ผลิตวันที่ผลิตปี 66 ค่ะ ปีที่แล้ว ตัวนี้อ่ะตัวนี้นะหญ้าเทียม อันนี้ 25 มิล 25 มิลก็จะเท่ากับ 2.5 เซน 2.5 เซน ราคาขายจะอยู่ที่ 799 บาท ความสูงหญ้า 10 มิลขนาด1คูณ4เมตร อันนี้ 1 เซน 1 เซนคือน้อยมาก 1 เซนเนี่ย ส่วนใหญ่อะเราจะเลือกใช้กับพวกงานอีเวนต์ อีเวนต์ที่เหมือนไปปูเสร็จ แล้วก็วางของแล้วก็เก็บกลับไปใช้งานอื่น แต่ว่าอายุการใช้งานเขาว่าจะน้อยมากๆเลย ถ้าเป็นกรณีที่เป็นหญ้า 1 เซน อันนี้เป็นหญ้า 2 เซน หญ้า 2 เซนส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะนิยมปูกันสำหรับงานจัดสวนงานจัดรอบตัวบ้าน เขาจะให้ความรู้สึกที่เหมือนกับหญ้าจริงมาก เพราะความสั้นเขาจะแบบสั้นน้อยมาก แต่ถ้าลูกค้าที่ชอบความนุ่มมีกิจกรรมสำหรับทำกับลูกเนี่ยเมย์แนะนำว่า2เนี่ยคือไม่เหมาะคือไม่เหมาะแหละ ความสูงอันนี้ 2.5 2.5 ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ย request เลยว่าขอ 2.5 ดีจังนุ่มจัง แล้วก็จะมีความแบบมีฝอยแซม ราคาถ้าเปรียบเทียบนะ เมย์ว่าราคาเมย์สู้ได้ พนักงานขายอยู่ปะ ราคาต่อตารางเมตรจะอยู่ที่ 799 บาท อันนี้นะต่อตารางเมตร ถ้าเป็นราคายกม้วนค่ะ จะอยู่ที่ 26,000 ความยาว 3 เซนเขาขายอยู่ที่ 990 990 ต่อตารางเมตรนะ คือ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันเผื่อแบบลูกค้าอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเราหรือที่เราขายหญ้าอาจจะโฮมโปรก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้ลูกค้าได้มาดูหญ้ามา test มาจับหญ้าอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แต่ rate ราคาทุกคนก็ต้องเข้าใจว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มแบบเดินมาวนเวียนไปวนเวียนมาแล้วนะไม่รู้ว่าเราจะขโมยของหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไปหนึ่งสองสามเราวิ่งเลยนะบิวหนึ่งสองสามเราปุ๊บไปอย่างนี้เลยนะหนึ่งสองสามไป กันบ้างคะทุกคนสำหรับการเดินดูราคาหญ้าเทียมที่โฮมโปรเมย์หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกซื้อหญ้าเทียมนะคะ กับเจ้าอื่นๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นว่าราคาเนี่ยเขาจะเป็นประมาณไหน จริงๆเมย์ไม่มีความรู้เลยนะว่าไทยวัสดุหรือที่อื่นๆน่ะยังมีหญ้าเทียมแบบยกม้วนขายไหม คือถ้ามีโอกาสก็อยากจะพาทุกคนไปเดินดูนี่แหละ เพื่อจะได้แบบง่ายต่อการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูให้ดีนะคะ แล้วก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าค่ะเมย์ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วก็อีกนิดนึง ขอฝากบริษัทของเมย์ด้วยนะคะ ก็เป็นบริษัทฟิลเทิร์ฟนะคะ ที่นำเข้าหญ้าเทียมจากต่างประเทศนะคะ มาขายในประเทศไทย มีตั้งแต่หญ้าเทียมจัดสวน รอบตัวบ้าน รอบตัวตึก หรือแม้กระทั่งหญ้าเทียมสำหรับสนามฟุตบอล แล้วก็มีบริการปูให้ด้วยถึงที่เลยค่ะ ครบจบเลยที่บริษัทฟิลเทิร์ฟที่เดียวยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากปูหญ้าเทียม หรือสนใจอยากนำหญ้าเทียมของเมย์เนี่ยไปตั้งขายวางจำหน่ายที่หน้าร้านของตัวเองติดต่อเมย์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเมย์ทิ้ง contact ไว้ให้ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปที่บริษัท Living Well ก่อน เพราะว่าตอนนี้ลูกน้องรออยู่ ไปค่ะลุย สตาร์ทรถแล้วใช่ไหมไป